วัสดีจ้าพี่น้อง มาอัปเดตกันมื้อนี้ เพราะว่าเพิ่งไปเฮ็ด พาย่าไปเฮ็ดธุระมา หาแต่แล้วเนาะพี่น้อง มาบ่ทันพ่อปอ อัน เพิ่นกนของหม้างของอยู่ข้างล่าง เพิ่นลงไปเฮ็ดอยู่เถียงเพิ่นแล้วบัดนี้ เดี๋ยวขึ้นมาแคทจั่งสิมาอัปเดตทางเทิงให้เบิ่ง เดี๋ยวแคทสิพาไปเบิ่งพ่อปอข้างล่างเนาะ ว่าเพิ่นเอาอีหยัง ขนอีหยังลงไป ไปเฮ็ดอีหยังอยู่เถียงเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวสิถ่ายตั้งแต่เฮือนเฮานี่แหละลงไปให้เบิ่ง เผื่อแม่ๆ มาอยากเบิ่งว่า โอ้ เถียงพ่อปออยู่ไส ก็คือออกจากเฮือนแล้วขี่ตามจั่งซี้ไปเลย เพราะว่าอันกล้องมันก็สิบ่นิ่งแน่เด้อแม่ เพราะว่าแคทเอาใส่ไม้อัน เอาใส่ขาตั้งกล้องนะ บัดทีนี้เวลาเฮาติงหน่อยนึงมันก็สิเอียงเอียงเอียง นี่แหละ คันแม่นเฮาออกมาจากเฮือนค่ะ ขี่ตรงอย่างเดียวเลย ลงน้ำพุง ตรงไปอย่าตรงไปสุดเด้ ตกน้ำพุงเด้ <laughs> เบิ่งหมากอันนี้ป้ากะดกดก หมากอันบักเฟืองพี่น้อง ต้นบักเฟือง ตะกี้มันก็สูงอยู่ ป้าแล้วเราตัดออก ตัดออกเหลือต้นเตี้ยๆ หนึ่งบัดนี้ แต่ว่ากะดกคือเก่าหน่วยมันน่ะ อันนี้มีแต่เป็นเฮือนญาติพี่น้องเบิดเด้อพี่น้อง โซนตั้งแต่เฮือนแคทลงมาหาเถียงพ่อปอนี่ เป็นอ้ายเป็นน้องของพ่อเบิดเด้ เป็นป้าเป็นน้าเป็นอา ฮอดอันคอกควายบางอย่างนี่ อันนี้ก็สวนเอื้อย เอื้อยฮู้จักนี่ล่ะในบ้าน โอ้น อันนี้ก็สาวัด มันเนี่ยป่าบอน นี่ ฮอดเถียงพ่อปอพุ้นละ นอนปีตะโลอยู่พุ้น เพราะว่าเพิ่นหัวตะลงมาบางอย่างนี่ เอาพ่อคือว่าปลูกกันนั่น คือว่าบักนาวมาปลูก ปลูกแล้วบ่ ฮะ ปลูกแล้ว แล้วสิลงมาถ่ายอัปเดตให้แม่ๆ เบิ่งหน่อย ป้าด บักอีหยังน่ะ บักอื้อหรือบักอีหยัง บักฟัก ดอก เอาดอกมันกินได้คือบักอื้อบ่ เอาบ่ แหม เดี๋ยวพามาอัปเดตตรวจสวนพ่อปอพอนี่ อันนี้ต้นผักหวาน อันนี้มีอันบักฟักกับบักกระทกโลก ป๊าด อันนี้ไหม อันนี้ไหม ขี้เหล็กนี่ไหม คืออันใหญ่งามดีแท้ เอาเหรอ โอ้ นี่เดี๋ยวบักฟัก หน่วยบักใหญ่นึงตัวนี้ หน่วยเดียวนี่วะ อ่ะ มันบ่แก่หรอบ่นี่ เดี๋ยวเข้าเบิ่งข้างใน นี่แม่บักเสือ นี่คุณนะพี่น้อง โอ้ บักฟักใหญ่ พ่อปอเอามาปลูก ใหญ่แฮงคุณนะหน่วยหนึ่ง ข้างใน อยู่ไหน หัวใด หัวนี่ โอ้ย อยู่ทางกกอันนี้ อันนี้ก็กกบักพริก กับกกบักอัน บักเมาบ่นี่ ต้นบักเมาใหญ่บ่นี่ จักต้นนี่คือดกแท้ นี่พี่น้อง เออ มันบาดมือตัวนี้ ปาด มันเนี่ยมันขึ้นใหญ่แท้ มันก็อยู่เทิงอันนี้ได้ พูดนะ หน่วยหนึ่ง ว้า มีตัวใหญ่พี่น้อง นี่แหละเนาะ มันอุดมสมบูรณ์ มันอยู่แบบใกล้น้ำใกล้หยัง เอามาปลูกจักต้นนี่ สี่ต้น ดาว อันนั้นก็ต้นบุญยม หมกฮู หามาปลูกหลายๆ หาแนวอื่นมาปลูกนำ มันงามอยู่หั่นดอก ดินมันอันนี้ได้ ดินมันได้พี่น้อง อันนี้ก็คอกงัวคอกควาย นี่ พ่อปอปลูกไว้ อันนี้ก็คอกไก่ หน่อไม้ เบิ่งแค่พาไปเบิ่งหน่อไม้พี่น้อง อย่าว่าจักสันจักสี่เด้อ เพราะว่าหน่อไม้อัน อยู่น้ำอัน อยู่ในปลูกข้างคอกควายคอกงัว มันก็ต้องมีขี้ควายขี้งัวบ้างแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ จะว่าขี้ตกขี้เดียดเถาะ <laughs> สิพาไปเบิ่ง อยากให้เห็นนะดอก อยากให้เห็นแหนงหน่อไม้ โอ้ย อหย่างก็หน่อไม้บ่เขาเอิ้น เกิดนำต้นนำอันนี้มันเขาจังเอิ้นว่าแหนงเนาะ อันนี้ละหน่อไม้ โอ้ย แหนงก็มี หน่อไม้ที่ย่าเพิ่นอันเอามาปลูก ที่ว่าอยู่ข้างเทิง หวานแฮง คุณ คุณ กลนลงไปได้เลิกเถอะได้หน่อยพี่น้อง อันนี้เป็นหน่อไม้ไง ที่เอาไปแกงให้น้องมะนาวกับหน่อไม้อันนี้ล่ะ อันนี้ก็ของป้า เฮือนป้ามาปลูกไว้ ยังเฮ็ดบ่แล้วอันนี้ มีกกบักขาม กกบักขาม กกอันหน่อไม้นี่ มีอยู่สองพุ่ม เฮ็ดไว้สองพุ่ม นี่อันนี้ พี่เต็มเลยพี่ ถืกแฮงพุ้นนะ โอ้ เต็มอยู่ข้างในพุ้นพี่น้องพุ้น แฮง โอ้ พุ้นนะ อีกสองหน่อสามหน่อข้างในพุ้น แฮงถืกน้ำนี่ แฮงถืกน้ำ แฮงออกหน่อดี หน่อไม้อันนี้นะ เป็นหน่อไม้ใหญ่นะเด้อ บ่แม่นหน่อไม้น้อย แต่ว่าชื่อมันจักชื่ออิหยังเฮ็ดก็บ่รู้ ต้องถามย่า ด้วยที่แบบว่า ทั้งแดดทั้งน้ำ อหย่างเนาะ มันบรรยากาศมันได้ มันครบสุดนี่นะ แล้วก็คือยามจังซี่นี่ก็คือบรรยากาศแบบเย็น เย็นแฮง เสียดายที่ว่าแม่ๆ ที่เพิ่นมาเฮือนน้องยาเนาะ พวกแม่บ้านม่วง เพิ่นมาเสียดายเพิ่นบ่ได้นอนค้าง หรือว่าแม่ๆ ท่านอื่นที่มาแล้วบ่ได้นอนค้าง เสียดายแฮง เพราะบรรยากาศดีแฮง คือยามจังซี่มันครึ้มๆ จังซี่ลม ยามแลงนี่คันเฮามีเต็นท์บ่ เอามากางนอนกินลม รับลม รับลมน้ำพุง เพราะว่าน้ำมันลด แค่กะอันนี้อยู่เด้ อยากกินแบบอยากซื้อหมูกระทะมา ซื้อหมูกระทะมาล่ะ เฮาไปกินอยู่หม่องพะลานหินจังซี่แหมพี่น้อง กินบรรยากาศ กินวิว แต่ว่าคันเฮากินมันก็ต้องช่วงแลง บัดทีนี้พอมันค่ำมันก็จะบ่มีไฟ มันก็สิยากเฮา มันเอามาเบ็ดมาไต่มาหยังมันก็บ่คือ <laughs> เดี๋ยวสิชวนย่าซื้อหมูกระทะมาเฮ็ดกินอยู่น้ำพุงอยู่ กินทิวทัศน์นี่คือจังซี่ ตอนแคทไปเลี้ยงควายนี่ ต้นน้ำต้นอีหยังจังซี่แม่เนาะ แคทก็สิฟันเข้าไปหม่องกลางเนาะ ให้มันเป็นช่องว่างๆ มันก็จะเป็นฮ่มให้เฮาแล้ว แนวภาษาเด็กน้อยเนาะ ก็เฮ็ดเป็นเฮือน เป็นกระต๊อบอยู่ หลบฝนหลบหยัง แนวภาษาเด็กน้อยตะกี้ อันนี้ก็ไม้ผักขี้เหล็กที่พ่อปอเพิ่นอัน มันหักลงหั่นน่ะ เอามาตากให้มันแห้งแล้วก็ไปเฮ็ดฟืน เอาสั่นละพี่น้อง จังสิคลิปนี้แค่สิฝากไว้ซึ่งคลิปหน้าพบกันใหม่จ้า อันนี้แคทก็มาอัปเดตอยู่เถียงพ่อปอให้เบิ่งเนาะ แคทนึกว่าเห็นปู่เพิ่นว่าพ่อปอเอาบักนาวมาปลูก ว่าซั่นก็เลยสิลงมาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง แต่ว่าพ่อปอปลูกแล้วแล้วลงมาก็เลย เดี๋ยวไปถ่ายบรรยากาศเทิงๆ บัดนี้